ครับเนาะวันนี้ก็ลองหลังคานะครับเนาะว่าหลังคาจะ รั่วไหมเนาะครับเนาะช่างก็โอ้โห ผมก็นั่งหลบฝนอยู่ในเต็นท์เนาะตอนนี้เนาะ ก็ถ่ายบรรยากาศในการทำงานวันนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับก็มุงหลังคาไปแล้วโอ้ถือว่าใหญ่มากๆครับทีนี้นะโอ้โห นะเก็บเข้ามาพร้อมเดี๋ยวฝนตื่นมันสิบ่งามเก็บไว้สักก่อน นี่ครับก็เอาไปตากกันซะก่อนเดี๋ยวฝนตกถูกมันจะไม่สวยเนาะ ช่างดูช่าง หลังจากที่มุงเสร็จเนาะก็ได้ รองหลังคาพอดีเลยนะครับเนาะ ฝนตกก็สั่งให้ลงมาด่วนเลยนะครับกลัวมันลื่น หัวตกแตกเนาะครับเนาะ เพราะว่าฝนตกเนาะ ช่างก็พากันทำงาน แล้วก็พากันหยุดเนาะครับเนาะ ดูมาดูฝั่งนี้เนาะเรามาดูแม่ครัวของเราเนาะอันนี้วันนี้เราก็ มีย่างหมูเนาะครับเนาะย่างเนื้อหมูนะครับเนาะอันนั้นก็นั่งอยู่ เหมือนเปาบุญจิ้นเลยนู่นเห็นไหมหน้าดำคำเชื่อ เหมือนเปาบุญจิ้นนะครับเนาะเปาบุญจิ้นมองไปไกลๆไกลๆอยู่นะครับเนาะโอ้โห เนี่ยวันนี้ก็บรรยากาศเอ้า ดูคนสวนนะครับเนาะโอ้เบิ่งผู้ใหญ่เดียนประเทศยังนั่น เอ้ยเบิ่งเอาเด้อบุญคนสวนเจ้าฝนตกมาได้กะญาติจะทุเรียนมันบอกมันช้ำบุดาเพิ่นจะเบิ่งให้อยู่ต้นทุเรียนก็ได้บุดาโอ้ยขมุกเข้าใจเนาะ สมอยู่ดอกให้สมอยู่สมกับซื้อค้อนมาให้อยู่ค้อนอันละ300-400นะโอ้ยซื้อค้อนมาให้ขมักขมุงอยู่เอาไปตอกเฮ็ดเสาอยู่บุดาฝนตกมาได้กะเฮ็ดครับ ฝนตกกะเฮ็ดอันนี้ถึงฝนจะตกถึงแดดจะออกสร้างสวนนี่คือว่าผ่านประสบงานมาแล้วเนาะผ่านงานเมืองนอกมาแล้วสร้างนี่ก็ได้พุทธ ผ่านเมืองนอกมาหมดแล้วนะครับเนาะ ผ่านเมืองนอกมาหมดแล้ว นะครับอิสราเอลก็ผ่านมาแล้วเกาหลีก็ผ่านมาแล้วเป็นผีน้อย ผีน้อยเนาะผีน้อยก็เป็นมาแล้วเป็นมาบ้าทุกอย่าง ไอเป็นมาเบิดแล้วเพิ่นว่าเป็นมาเบิดเพิ่นว่าอิสราเอลผีน้อยผีหลวงเป็นมาเบิดแล้วแล้วว่า เอาใครใจที่บ้านได้ตีคุกเพิ่นว่า <laughs> ตีคุกแล้วก็ส่งกลับบ้านนะ เอานี่ครับก็คือบรรยากาศฝนตกเนาะครับเนาะอยู่ที่สวนธิดาเศรษฐีเนาะครับเนาะหลังจากที่ขุดคลองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็น้ำก็เลยมาลองเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ก็โอ้ยฝนตกนะครับเนาะผู้ภาคอยู่นี่กะเฮ็ดงานมาหลายมือแล้วขาบวมขาซ้ำบ่ละจางบ่ได้เด้อนั่งอยู่กับที่ฝอยเอาซะก่อนขายโอโม่พุทธ ฝนตกก็เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนเนาะครับเนาะโรงเรียนญี่ปุ่นกำลังสิตามมาครับช่วงบ่ายพุ่นละ วันนี้ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนตกเละตุ้มเป๊ะเนาะครับเนาะ ก็ข้างในก็ไม่เละเท่าไหร่เนาะก็ อยู่ได้นะครับเนาะฝนก็หยุดตกแล้วแหละตกแป๊บเดียวฝนหยุดตกแป๊บเดียวครับช่างก็ หลบฝนนะครับเนาะกลัวไฟฟ้าช็อตทำงานไม่ได้นะครับเนาะ ช่างเชื่อมก็อยากลงอยู่แต่ก็ลงไม่ได้เพราะว่าเพื่อนๆก็ไม่เอาลงเนาะ ลงไม่ได้ก็คาเจดีอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> อ้าวนี่ครับก็คือบรรยากาศครับตอนนี้นะฝนตกหนักครับ โอ้คนปลูกทุเรียนกันปลูกขนาดเลยพ่อนะคุณนะโอ้ช่างหนึ่งเนาะครับน้องคุณนะ คนสวนของพี่ยูโรถือว่าเลือกแล้วคือเธอเนาะ ผู้ประสบการณ์ มาแล้วเกือบ30 ปีไปผ่านงานมาเมืองนอกมาแล้วเนาะ เพราะว่าจะเป็นผีไงผีน้อยผีหลวงผีอหอเป็นมาเบิดแล้ว ไอเป็นมาเบิดแล้วคนว่าเอานี่ก็ฝั่งโน้นก็โอ้ ทางโน้นก็ไม่ย่อท้อความพยายามนะครับเนาะ ไถอย่างเดียวนะครับเนาะแมคโครก็ทำงานคอแมคโครทั้งหมดกับบ่หยุดบ่ย่อนเนาะครับเนาะโอ้จะแม่สุขเจ้าเนาะ ฝนตกกับบ่เศร้า ฝนตกก็ไม่เยอะด้อถอยความพยายามเนาะครับเนาะคุณนะเบิ้งท้องฟ้ามาแล้วฝนป๊าดอีพออีแม่ฝนตกครับฝนตกเดี๋ยวนี้ผมนั่งฝอยอยู่ในเต็นท์เดี๋ยวนี้ออกไปบ่ได้ฝนตกแห้งครับดินก็ยังไม่ได้ปรับไปได้ครับยังเละตุ่มเปะอยู่ ให้ตายเด้อไอ้ฝนเอ้ยหยุดตกได้แล้วงานข้ายังไม่เสร็จ แหมฝนก็ตกไปเรื่อยๆตกแรงขึ้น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 และแรงขึ้นเนาะครับเนาะ แต่ว่าช่าง สวนทุเรียนเนาะธิดาเศรษฐีก็ไม่ย่อท้อความพยายามนะครับเนาะมือแรกไข่แตกแน่นอนพาราต้องเข้าแล้วเจ้า โอ้ อ้าวเจ้าของสวนเนาะถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้ว ตบโบนัสให้อย่างแรงนะครับเนาะคนสวนนี่กลัวต้นทุเรียนนะครับเนาะกลัวต้นทุเรียนมันพังมันมาโอ้โห นี่ครับเอาเจ้าของสวนทุเรียนธิดาเศรษฐีต้องตบรางวัลให้เงินเดือนอย่างสูงเลยนะครับเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นห่วงเป็นใยต้นทุเรียนอย่างดีนะครับเนาะ ผู้ใดเป็นธรรมดาเนี่ยผู้ใหญ่เด่นพี่ยูโรเดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อดิเด้อคลิปเด้อมูขับผ้ากันเข่าฝนบ่บุดาเบิ่งดูบุดาคนเป็น10 20ข้ากันเข่าห่มบุดาอู้ บุดาเพิ่นก็ยังเห็นอยู่แต่ว่านี่ เจ้าของสวนนี่นะนี่คนงานนี่นะบ่เข่าฮ้อนห่มบุดา บุดาเราแม่นธรรมดาเนี่ยนะผ่านงานอิสราเอลกับผ่านมาแล้วติดคุกกับติดมาแล้วเอาติดอยู่บ่ โอ๊ตเกาหลีบ่ได้ติดคุกก็จะส่งกลับมาบ้านเนาะ พูดนะบ่แม่นธรรมดาเด้อซื้อรถให้เราเนี่ยเด้อนี่เด้อรถปิกอัพหัวเดียวยกสูงนี่คนสวนนี่เก็บบักทุเรียนไปขายตลาดบางคนนี่นะพูดนะโอ้ พูดนะโอ้มือแรงนี่ทิฟฟี่นี่คอนเจนต้องเขาแล้ว <laughs> มืออื่นอย่ามาเห็นงานอยู่ดอกโอ้ให้ตายเลยขอต้องกับเพลงใส่แล้วคลิปนี้ เดี๋ยวไปติดตัดต่อเพลงใส่สีเหลืองเพลงนี้มันบ่แม่นธรรมดาฝนตกแห้งเลยตัวพุทธา อยากจะต้นทุเรียนตายพุทธาพุทธาสมกับซื้อค้อนมาให้อยู่ดอกอันละ300-400เบิ่งพุทธา โอ้ใส่งานเด้อค้อนซื้อมาให้กับ300-400พุทธาจำพ่อเอวอยากได้ค้อนเจ้าสมเหตุอันจังซี่ว่าแล้วว่าพุทธาโอ้ต้นทุเรียนเนาะครับเนาะปลูกเป็นอย่างดีพุทธาอีหล่าเอ้ยเจ้าของเพิ่นก็อยากให้ปลูกเด้อเด้อต้นทุเรียนอีหล่าอย่าตายเด้อฝนตกแห้งปานนี้ก็ได้สะกะขุดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ พุทธา ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องบัวได้สนใจกับฟ้ากับฝนแหละคนสวนศิลาเสียสีนี่พุทธา ฝนตกแค่กันยังเย็นเอ้ยเอ้ยเบิ่งเด้อบ่เด้อโห ถือค้อนอยู่พุ่นนะสมกับซื้อค้อนมาให้ดอกอันละ300-400พุ่นนะเพิ่นเอามาเฮ็ดงานโอ้ยคือคักแล้วว่าพุ่นนะป๊า ดฝนตกกะ ทิฟฟี่ก็ดีคอนเจนต้องเขาเด้อนี่เด้อหัวบ่แตกดอกแผงละ 2-3 พันแต่ว่าดีคอนเจนแผงละ10 บาทต้องเขาแล้วมื้อแลงย่านไข่แตกอยู่ ซื้อยา <laughs> โอ้พุ่นเนาะ ไม่ธรรมดาเนาะครับเนาะคนสวน พุ่นเนาะป๊า ดพุ่นเนาะ <laughs> โอ้เพลงต้องเขาแล้วเพลงประกอบเพลงนี้ พุ่นเนาะป๊าดพี่ตัว มิวสิกวิดีโอครับ ชีวิตต้องสู้พุ่นเนาะป๊าดเพลงนี้ต้องเขาแล้วเอาเบิ่งเอาเด้อเจ้าของสวนทุเรียนนะครับเด้อ ถือว่าทดลองผ่านทดลองงานผ่านแล้วนี่ เงินเดือน 4,000 5,000 หรือเดือนละ 9,000 ก็ว่ากันเด้อผู้เด้อผู้เด้อ มันบ่แม่นธรรมดาเลยบ่มีไผสิว่ามักต้นทุเรียนเท่าเล่าอีกเลย อย่ามันลมมันว่าโอ้เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะทำให้เจ้านายดูโอ้เราต้องมัดเชือกไว้โอ้กลัวเต้นไม่เป็นไรหรอกใครจะสนใจอะไรก็ช่างใครจะดราม่าอะไรผมก็ช่าง แต่ว่าผมจะ ข่อยบ่เงินคนว่าเอ้าข่อยบ่เงินเจ้าดอกข่อยจะเฮ็ดทำไมไม่ดีที่สุดคนว่าโอ้สั่งบยางมาละพลาดลงตุ่มพ่อไหนเขาได้คอนเทนต์เนี่ย
ตกลงข้อ
มาเถิดฝนสิตกครับหนูนะ เจ้าก็คักแต่เดี๋ยวนี้ โอ้ คุณอ่ะสมกับเพิ่นซื้อค้อนมาอยู่ทุ่มเทกับงานขนาดพี่ยูโรเบิ่งเอา บ่แม่นเฮ็ดคอนเทนต์เด้อบ่แม่นบอกให้เราไปตากฝนไม่ใช่คอนเทนต์เด้อบ่แม่นเด้อมันเป็นเรื่องจริงเด้อบ่เด้อ เราบ่ฮู้ดอกเลยเหลียวเบิ่งพุ่นน่ะ ป๊าดพุ่นน่ะนั่งเฮ็ดสมกับซื้อค้อนอยู่ดอกพุ่นน่ะแสลมสองอันเอาไว้นี่ทุกคนพุ่นว่า อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC ไว้เพียง